หม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา นามเดิม อัญญานางเจียงคำบุตรโรบล
อุบลฮุ่งเฮืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี
หม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา นามเดิม อัญญานางเจียงคำบุตรโรบล เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2422 เป็นเจ้านายสตรีของเมืองอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเมืองประเทศราชของราชอาณาจักรสยามมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หม่อมเจียงคำและหม่อมเจ้าชายทั้งสองพระองค์ผู้เป็นบุตร ได้อุทิศที่ดินจำนวน 27 ไร่ ซึ่งเป็นที่ดินอันเป็นมรดกตกทอดของญาติวงศ์เจ้านายเมืองอุบลราชธานีในอดีต ได้แก่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี ทุ่งศรีเมือง อดีตสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพเจ้าเมืองและพระราชทานเพลิงเจ้านายเมืองอุบลราชธานี โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ศาลจังหวัดอุบลราชธานี ที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เดิมเป็นที่ตั้งโรงเรียนเบญจมมหาราช นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ หวังว่าข้อมูลที่ดิฉันได้เล่าให้ทุกคนฟัง จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ